วันนี้เหมือนจะมีเรื่องราวดราม่าภายในทีมอะทุกคน ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องขายนักเตะบางคนออกไปนะ ก็แน่นอนว่าอาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วย แต่ผมจำเป็นต้องขายเขา เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกัน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ โลอิกบาเด้เนี่ยเขาไม่พอใจนะสันติเว้ย ที่เป็น drop เขาเป็นสำรองในเกมสำคัญบางเกม มันเลยทำให้เขาเนี่ยขอขึ้นบัญชีขายนะครับ แล้วไม่ใช่ขอนะ แม่งขึ้นไปแล้วด้วย คือเอาจริงๆนะ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบเนี้ยทีมกำลังลุ้นแชมป์แบบเนี้ยบรรยากาศในทีมกำลังสามัคคีกลมเกลียวกันเลย แต่มึงดันมาขอขึ้นบัญชีขายแล้วมึงเป็นนักเตะคนสำคัญด้วยนะ ก็โอเคครับ ในเมื่อคุณขอขึ้นบัญชีขาย คุณก็จะโดนขาย เรายื่นข้อเสนอให้อินเตอร์มิลานเลย 60 ล้าน เพราะว่าเขายื่นมา 40 ไอ้ผมอ่ะต้องยื่นไปประมาณ 2 เท่าของราคาประเมินอยู่แล้วนะครับ ลองดูซิว่าจะผ่านหรือเปล่าสำหรับข้อเสนอแรกนะครับ 60 ล้าน โอ้ยขอ 49 เจอกันคนละครึ่งทาง ขอ 55 ผมอ่ะพยายามจะขายบาเด้มาตั้งแต่เริ่มซีรีส์แล้ว แต่ขายไม่ได้สักที แต่วันนี้ผมจะขายได้แล้วได้ด้วยครับผม ใจหนึ่งผมก็อยากจับแกฉีกสัญญาไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องอยู่ชูถ้วย แต่ว่าก็อ่ะถือว่าให้เกียรติที่เคยร่วมศึกกันมา อาจจะดูใจร้ายไปหน่อยนะ แต่ทีมผมตอนเนี้ยอารมณ์ดีทุกคน มีบาเด้เนี่ยไม่พอใจอยู่คนเดียว ซึ่งสิ่งที่จะทำให้เขาพอใจก็คือการย้ายทีมนะครับ ถามว่าเสียดายไหมก็ไม่ได้เสียดายอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่าผมก็อยากทำงานกับคนที่อยากอยู่กับเราอะเนาะ ลองเปรียบเทียบกับซาลิบาก็ได้ จริงๆอะซาลิบาควรบ่นมากกว่าบาเด้อีกนะ เพราะว่าผม drop เขาบ่อยกว่าบาเด้อีก แล้วซาลิบาแม่ง stat จะ 90 อยู่แล้ว แต่ไม่เคยงอแงเลยนะครับผม มึงแปลกใจไหมล่ะบาเด้ทำไมซาลิบาถึงกำลังจะเป็น one of world best เนี่ย เพราะเขาไม่เถียงกูไง สรุปเรื่องเนี้ยบาโวผิด <laughs> วันนี้เรามีเกมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับ ซึ่งถ้าเราสามารถชนะเกมนี้ได้ โอกาสคว้าแชมป์ลาลิก้าสูงมากครับทุกคน เพราะแต้มเราตอนนี้นำมาดริดอยู่ 8 แต้ม ในเกมที่2เนี่ยเราจะลงเล่นนัดชิงชนะเลิศศึกโคปาเดเรกับเบียเรอัลครับผม มาลุ้นกันว่าเซบีย่าจะเก็บได้อีกถ้วยหรือเปล่า และในเกมสุดท้ายเราจะบุกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกครับ แล้วก็ที่เราส่งไปหาเด็กจากฝรั่งเศสโตโกแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวจะมี report มาวันที่ 24 นะครับซึ่งตรงกับวันที่เราจะเล่นนัดชิงพอดีก็มาลุ้นกันแล้วครับว่าเราจะได้เด็กแจมๆอีกหรือเปล่า แต่ก่อนจะถึงวันนั้นเรามาสะสางกับมาดริดกันก่อนดีกว่าครับ อุ๊ยแล้วเหมือนเป๊ปก็อยากได้บาเด้ว่ะเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวมาคุยกันศึกแห่งศักดิ์ศรีครับเซบีย่าปะทะเรอัลมาดริดแล้วก็จะเป็นนัดที่เรียกได้ว่าตัดสินแชมป์ได้เลยนะครับถ้าเราสามารถเก็บ 3 แต้มนัดนี้ได้ <laughs> แล้วมึงเอารูปบาเด้มาขึ้นหลังประตูทำไมเนี่ยและสำหรับพรวันนี้นะครับผมเคยได้ยินมาว่าเวลาเราขอพรเนี่ยเราห้ามบอกพรกับใครใช่ปะไม่งั้นสิ่งที่เราขอมันจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ใครที่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมขอให้ดู11ตัวจริงของทางเซบีย่าครับวันนี้มาในระบบ 4-4-1-1 นะครับบาโวนี่ก็ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแหมไอตัวทำครอบครัวแตกแยก <laughs> หน้าเป้าวันนี้ใช้โลซานโน่นะครับเพราะว่าเราเก็บทีเด็ดไปช่วงท้ายดีกว่าเจอมาดริดเนี่ยส่วนทางมาดริดอุ้ยเปลี่ยนนายประตูคนใหม่เหรอใครว่าเมื่อกี้อ่านชื่อไม่ทันนะครับใช้ระบบ 4-3-3 นะโอ้โหน้องอินเดียสตาร์ตตัวจริงด้วย ลูน่าดึงรอเพื่อนฝากอาบิยาครับ อาบิยาแกออกซ้ายมาสวยมากช่องช่องนี้สวยมากลูน่าลูกพ่อข้างในกรอบ โอ้โหคาบาฮาวดักได้ครับลูกนี้ฮาโต้ให้มาที่ลูน่าดึงรอ วีตินยาครับวีตินยาลองแทงยากโอ้โหอินเดียแม่งรู้ดีว่ะ ใครสั่งใครสอนมึงวะเนี่ย <laughs> วินเทอร์ครับวินเทอร์โอ้โหแม่งกินไป2เลยจังหวะนี้วินเทอร์เปิดเรียกแล้วยิงโอ้โห อะไรวะมองไม่ทันโอ้ต้องดูภาพช้าเลยครับคือวิ่งมาปุ๊บแล้วก็ยิงแล้วคืออ๋อ บอลมันชนเสาแล้วกระเด้งมาโดนมือเบิร์นอีกทีนึงครับ corner ของทางมาดริดครับผมมีความรู้สึกว่าวันนี้ลูน่าไม่ได้โดนตามประกบขนาดนั้นนะ อาจจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์ของเราในช่วงหลังได้อุ๊ยสวยโรซาโน่แล้วข้างหน้ามีใครหรือไม่ไม่รู้กูสาดขึ้นไปก่อนบอลมาตกที่ยาเมาสวยมากเฮ้ยอาบิยะโอ้ใครวะโอ้โหเบเมอร์แม่งวิ่งตัดหน้ามาแล้วโมดิตแทงมาที่วินเทอร์โอ้แตกโอ้โหตาข่ายแทบขาดครับลูกนี้ โอ้ 1-0 จากคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับเรอัลมาดริดขึ้นนำเรียบร้อย อุ๊ย ยังไงนี่ ฝากก่อน แล้ว เอ้ยจ่ายผิดตัวแต่ <laughs> ยังได้ครับยังได้พาดูกูให้ยามาเฮ้ยช่องนี้ ปั่นเลย โอ้ เสียงหายเลยครับลูกนี้ปั่นอย่างคมเลยว่ะยามาแล้วลูกคือไม่ได้โด่งด้วยนะครับสุดยอดเลยว่ะเหลี่ยมมันเปิดพอดีครับแต่ว่ามึงให้กูดูอะไรเนี่ยลำบากกูต้องมากดดูเองอีกเอามาดูกันครับมุมหลังประตูเป็นไงโอ้โหโค้งเห็นเห็นเลยครับเอาว่ากันต่อครับมาดริดขึ้นเกมมาทางจูดเบลลิงแฮมครับผมเบลลิงแฮม คืนไปที่ราบิโอ วินเทอร์รอแน่รู้เบก้าดักได้สวยครับจังหวะนี้ยามามองซ้ายสุดมีจะโอ้โหแม่ง ถ้าเป็นอาบิย่านะลูกนี้สวยๆเลยนะครับโมดริชแทะโอ้โหเดี๋ยวทำไมกลางไปไหนหมดวะวินเทอร์ยิงไกลลูกนี้ติดบล็อกซาลิบาครับแล้วเป็นออกข้างครับผมจบครึ่งแรกที่รามอนซานเชสครับผมดีที่ยัง 1-1 นะครับโอ้โหอันนี้หลานชายบ๊อบบาเบียป่ะเนี่ย <laughs> หน้าคุ้นๆนะเรา ลาบิโอ นี่ขนาดผมไม่ได้เคยใช้แผนนี้กับมาดริดเลยนะมันดูแบบไม่ได้สะทกสะท้านเลยคืออาบิยากูหายเลยเกมเนี้ยอุ้ย ยังไงคาบาฮาวให้ โอ๊ยเอ้ย โดนกูว่าแล้วคือไอ้ลูกแบบเนี้ยมัน กันยากมากเลยว่ะคือซาลิบาเนี่ยดักได้แล้วกำลังพยายามจะแก้นะครับแต่ยังไม่ทันได้คิดได้ทำอะไรเลยอะเบลลิงแฮมแม่งมาแล้วนะครับโดนฉกไปยิงดื้อๆเลยลูกนี้โอ้โหเนี่ยดูดิ กูจับบอลยังไม่ทันคิดเลยแม่งมาบีบแล้วให้กูทำไงวะเนี่ยเบลลิงแฮมโยนข้ามมาจอเร็วไปดักผิดทางแต่ เบก้ายังได้วีตินยาจะแก้โอ้โห มึงก็แย่งกูเนียนโพด โมดิตครับแทงตามช่องมาเอ็มบัปเป้ต้องบีบให้มันยิง เพราะถ้าส่งเราจะแตกโอ้ยโอ้ยดีนะกูอะโหดพออ้าวอินเดียชิบหายแล้วเอาได้อยู่ซาลิบาให้คาเดโอกูครับจังหวะนี้แทง แล้วแทงแล้วก็แทงมาสวยลูน่าวิ่งเลยลูกวิ่งเลยนั่นแหละวิ่งเลยลูกอ้าวเสียของเปลี่ยนเลยครับส่งมาติแตลลงมาแทนโลซาโน่นะครับผมแล้วก็เนโต้แทนอาบิยานะวันนี้อาบิยาคือโดนเก็บใส่กระเป๋าเลยครับหายไปเลยเปโดซ่าให้เบก้าจ่ายเนี่ยช้าแค่นี้ผมก็โดนแล้วอะโอ้ยเบลลิงแฮมสวยมากเอาละสิยังไงยามาโอ้โหไม่วิ่งหน่อยละลูกกูให้เนโต้ก็ได้วะเนโต้อ้าวพลิกได้เอ้ยเดี๋ยวต้องแก้ คือถ้าให้แต้วเมื่อกี้ล้ำอยู่แล้วนะครับผมเบลลิงแฮม เบลลิงอ่ะ โอ้ยโอ้ยแย่โอ้โห มันไม่มีใครตามทันเลยหรือไงวะเอ็มบัปเป้เนี่ยโอ้โห 3-1 ครับลูน่าเอาไปพักครับส่งเซอร์หลอดคนเท่ลงมายืนเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้าย เนโต้มีอินเดียไล่อยู่ต้องหนีครับโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนั้นใครจะอยู่ก็อยู่กับกูไปละ <laughs> แล้วเนโต้แทงช่องนี้เอ้าสวยมากวิตินยาตบเข้าไปแล้วเรียบร้อยเอาดิมาแล้วครับผมประตูที่2ของทางเซบีย่าลูกนี้ถือว่าฉวยโอกาสกันได้ดีเลยนะครับผมอาศัยจังหวะผิดพลาดของมาดริดแค่เสี้ยววินาทีนะแล้วก็ต้องชมเนโต้ครับที่วิ่งหนีตายจากน้องอินเดียมา <laughs> อุ้ย โอ้พักอกแล้วโอ้โหเนี่ยจังหวะแทงจังหวะชนเนี่ยเอาไม่ทันอีกเวละกู มึง เดี๋ยวนะมึงคมไปเปล่าวะไอ้บาเป้มึงไม่ได้พลังอะไรมาจากไหนเนี่ย โอ้โหเอาชิบหายละเละ เละไหมเนี่ยเละไหมเนี่ย บังไว้บังไว้บังไว้บังโอ้โห โอ้โห <laughs> กูโอเค โอเคเลย 5-2 ว่ะ <laughs> เละจังวะไอ้บาเด้แม่งนั่งอมยิ้มในใจแล้ว <laughs> โอ้ พลาดเองครับพลาดเองเอาจริงเจอกันครั้งที่แล้วมันก็ไม่ได้โหดขนาดนี้เปล่าวะไอ้มาดริดเอ็มบัปเป้เนี่ยแต่ยังว่าเนาะขนาด wonderkid เรายังโหดกันได้ขนาดนี้แล้วเอ็มบัปเป้ที่เป็นเรียกได้ว่า wonderkid รุ่นพี่พวกแม่งอ่ะมันจะไม่โหดได้ยังไงเดี๋ยวผมขอแวะมาคุยกับเป๊ปให้หายเครียดจากเกมการแข่งขันนัดที่แล้วก่อนนะเราคุยกับอินเตอร์ไปที่55ล้านใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเป๊ปเนี่ยถ้าต่ำกว่า55ผมไม่รับนะถ้าอินเตอร์รับราคานี้เป๊ปมึงก็ต้องรับราคาเนี้ยผมว่าถ้าคุณอยากได้ใครล้านเดียวคุณจ่ายได้อ้าวแม่งไม่จ่ายกูให้มึง2คน55ทั้งคู่เลยแล้วมึงก็ไปแย่งกันเองนะเป๊ปจะ รับข้อเสนอนี้หรือไม่ละ51 แลกกับลูเบนดีอาร์ตไหมล่ะ <laughs> กองหน้าของซิตี้เขายังใช้เป็นฮาแลนด์นะครับเอนดริกแล้วก็แบดบ๊อบบี้โอ้โหกองหน้าแม่งโหดๆทั้งนั้นเลยว่ะดอกูมิดฟิลมีเวียสด้วยโรดรีก็ยังอยู่นะครับโอ้โหมิดฟิลมึง4ตัว100ล้านทุกตัวมึงจ่ายให้กูเพิ่มอีกไม่ถึง4ล้านเนี่ยมันจะไม่ได้เลยหรือไงเอา55เป๊ปไป challenge กันกับอินเตอร์ถ้าไม่ได้ผมลุกละนะโอ้โห ยังไงครับเป๊ป เอาครับ <laughs> แหมเห็นสนิทกันหน่อยแล้วดึงเชิงนะเพื่อนรักนี่เป็นไงตัวอย่างที่ดีนะครับมาติแต้วบอกว่านะขอบคุณมากเลยครับที่ให้ผมลง โอ้ผมรู้สึก happy มากเลยตอนนี้นี่ขนาดมึงเป็น crucial เนี่ยแต่ด้วยความที่ตอนเนี้ยเขากำลังเหลืองว่ะต้องหาเรื่องด่าแม่งหน่อยโอ้โหแต่มันไม่มีอะไรที่มันเป็นคำตอบแบบ negative เลยว่ะถ้างั้นก็ตอบแบบ challenge หน่อยแล้วกันว่าแบบเอ้ยต้องทำให้ดีกว่านี้อย่าเพิ่งเหลืองเอ้ยโหแม่งเหลืองกว่าเดิมอีก <laughs> หลังๆมาเด็กเก่งๆนี่หายากเหลือเกินนะโตโกก็ แต่คือโตโกก็ยังไม่เจอเด็กที่ใช่ว่ะทุกคนฝรั่งเศสไว้ที่หลังดูญี่ปุ่นก่อนสิ ยังไงจ๊ะโอ้ยบางคนก็มีสังกัดไปเรียบร้อยนะครับโอซากาวะเป็นริมเส้นฝั่งขวาที่ถนัดซ้ายเหรอโอ้โหจะ work ไหมวะเนี่ยมี2โอกาซาวะครับดึงมาดูพลังหน่อยก็ได้วะแหมอุตส่าห์ส่งไปถึงตั้งญี่ปุ่นนะครับอ้าวฝรั่งเศสไหนดูซิเป็นไงคาดหวังเลยเนี่ยประเทศนี้เอ้ยเดี๋ยวนะมอรินโอ้โหอายุก็เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เวก้าฝรั่งเศสปะเนี่ย <laughs> หล่อจังแต่อายุแค่14เท่านั้นนะครับผม เหมือนจะแห้วว่ะทุกคน โอ้โหแห้วครับแต่เด็กนี่น่าสนใจไอ้เบอร์นัวอะไรเนี่ยความเร็วถือว่าเตะตาเหมือนกันโอ้โหเบอร์นัว stat เริ่มต้นมันเอาเรื่องอยู่นะอารมณ์แบบเด็กที่ใช้งานได้เลยแต่อนาคตอาจจะไม่ได้ไกลมากใช่ไหมอู้พลังแฝง3อันดึงมาช่วยชุดใหญ่เลยแล้วกันเพราะว่าตอนเนี้ยถ้าคาดิกูหรือเปโดซ่ามันลงไม่ได้อะเราจะมีแค่โจเรลฮาโต้ซึ่งฮาโต้แม่งก็ต้องไปยืนเซนเตอร์ด้วยไงตอนเนี้ยเท่าว่ามันต้อง คุม3ตำแหน่งอะเพราะฉะนั้นต้องเอาเด็กไปช่วยหน่อยโอซากาวะดูไม่น่าจะมีโอ้ ก็ได้อยู่ <laughs> แต่ไม่เอาไปแล้วกันอยู่นี่แหละแล้วดูครับโอ้โหนัดชิงพอพยายามเร่งฟิตชาร์ปหลายๆตัวแม่งก็ไม่ถึงอีกศึกฟุตบอลโคปาเดเลรอบชิงชนะเลิศครับเรามาที่สนาม <laughs> เห็นสนามแล้วเซ็งว่ะ <laughs> แม่งเอ้ยเจ้าของสนามกดกูไป5เม็ดมาดูครับว่าระหว่างอุ้ยฮอยลุนก็มาวะซัน โอ้เอ้าใครจะได้ชูถ้วยครับวันนี้ระหว่างเบียร์เรอัลกับซาบิเย่มาดู line up ของทางเบียร์เรอัลครับเขามาในระบบ 4-4-2 ว่ะโอ้เย็ดเท่ ไหนดูซิว่าสำรองมีใครอันตรายหรือไม่ฮอยลุนน่าจะอันตรายสุดแล้วในเกมเก่งมากด้วยฮอยลุนนะเกมที่เบอร์นาบิวเริ่มแล้วนะครับผมนัดชิงชนะเลิศแบบนี้ต้องเน้นหน่อยมาเนโต้ให้เปโดซ่ามองแล้วฝากมาที่ลูน่าครับ วิ่งหน่อยอาบิยาวิ่งหน่อยมึงต้องเป็นคนคอยแทง จ่ายสวยมากอ่ะครับอาบิยาต้องยิงเองว่ะเรียบร้อย 1-0 จากนาโชอาบิยาครับเหลี่ยมนี้แบบ คิดอยู่ว่าจะจ่ายหรือจะยิงดี <laughs> เพราะอาบิยามันไม่ใช่ตัวที่ยิงดีเท่าไหร่นะครับในกรอบเนี่ยโอ้แต่ลูกนี้ต้องยิงแล้วเหรอครับวิ่งมาคือแต้วมันก็หาพื้นที่ไม่ค่อยดีด้วยจะจ่ายก็ไม่ได้แต่ถือว่าแปรลูกนี้นิ่งและเนียนครับอาบิยา corner ของทางเบียร์เรอัลครับเลือกโยนยาวเบก้ามงเอ้ยอุ้ยชนคานอุ้ยเกือบไปก็เซบีย่าเดี๋ยวเคลียร์ทิ้งก่อนอ้าวชิบหายแล้วจังหวะนี้โอ้โห เดี๋ยวบังโอเครอดครับ corner ต่อเนื่องของทางเบียร์เรอัลครับโยนยาวเข้ามาเอ้ยโอ้โหแม่งเปิดจี้ลูน่าเลยไปไปไปอย่ามาขวางกู <laughs> กระเด็น เบิร์ดแม่งแข็งที่ไหมเนโต้แทงสวยมากแล้วก็มาที่เตล speed 99 speed 99มุมเดียวกับอาบิยาเลยมุมเดียวกับอาบิยาเล ยโอ้โห แล้วไม่ให้ดูจังหวะดีใจด้วยนะครับโอ้โหแต่ลูกนี้ สวนกลับได้อย่างเฉียบคมรวดเร็ว บิเทลสตัด เบอร์นัวต้องประคองตำแหน่งไว้ เดี๋ยวจะโดนกระชากนะโอ้ย บัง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  สวยมากซาดิบา แล้วจ่ายเร็วลูกนี้ลูน่าแก้มาที่เนโต้แทง ต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนโอ้โหจะจ่ายลูน่าวันนี้อะไรเป็นไรวะกูจ่ายเบี้ยวบ่อยจังเปโดซ่าให้มาสวยมากแล้วข้างในกรอบมีมา แต่โอ้ไม่ได้ครับครึ่งแรกกำลังจะหมดแล้วนะครับช่วงทดเวลาแล้วก็จบครึ่งแรกที่เบอร์ W ครับแฟนๆเซบีย่านี่ก็เฮกันไปก่อนแล้วแหละครับผมครึ่งแรกนำอยู่ 2-0 ผมยังไม่รู้สึกเฮเท่าไหร่นะจนกว่าจะได้ประตูที่3นะครับ2ประตูแม่งไม่ได้การันตีอะไรเลยนะครับผมเผลอๆเนี่ย ไม่ถึง10นาทีครึ่งหลังเนี่ยแม่งมาแล้ว <laughs> ฮอยลุนครับ ออกขวา ฮัสซันแย่อ้าวฮอยลุนเข้าเหลี่ยมซ้ายอ้าวโห กูพูดไม่ทันขาดคำมันเอาเลยครับมาแล้วครับผมวิยาเรียลตีไข่แตกเรียบร้อยครับวิยาเรียลมีการเปลี่ยนตัวแล้วนะครับเฮ้ยใจคออุ้ยสวยฝั่งเรายังไม่เปลี่ยนนะทุกคนผมว่าเรายังพอเปิดเกมบุกได้เรื่อยๆอยู่อาจจะมีจังหวะผิดพลาดเกมรับบ้างแต่ว่าเกมบุกถือว่ายังค่อนข้างโฟล์ไปเองครับอย่าเมา ดึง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 รอฝากลูน่า จ่ายใครดีนะให้ยามาแล้วเหลี่ยมนี้หลอกยิงจ่าย เนโต้ไหลออกข้างแล้วตัวตบอยู่ไหนไม่รู้เปโดซ่าบอกกูยิงไอ้อย่ารับหน้า โอ้โหโดนหลอกหัวทิ่ม โอ๊ยต้องตัดฟาวครับฮาโต้ไม่งั้นหลุดเดี่ยวแน่นอนแล้วแดงเลยเหรอ โอ้โห ชิบหายแล้วแบบนี้กูจะได้บัฟใบแดงบ้างไหมเนี่ยผมว่าอาจจะต้องมีการเอาอาบิยาออกว่ะทุกคนเพราะตรงกลางต้องเอาเนโต้ที่เล่นเกมรับได้ดีกว่ายืนไปก่อนส่วนเซนเตอร์เนี่ยตอนนี้เราก็เหลือแค่บราโวแหละครับเอาอาบิยาโอ้โหน่าเสียดาย อยู่ไม่จบเกมนะครับ แต่ก็นะเพื่อทีมฟรีคิกระยะนี้ยังไงครับเอ้ยมีสูงกว่านี้ไหมเนี่ยชิบหายแล้วแต้ว เอ้ยโอ้ยเบอร์นัวครับ ให้มาที่บราโวจ่ายไวมาที่ทางหน้าของเปโดซ่าลูน่าอะไรครับยังไงข้างหน้าเนโต้วิ่งเติมมาให้สวยมากบิเซนเต้รอแล้วจ่ายหักเต้วฉีกแล้วกดซ้ายโอ้โหแฟร์บุเกนเซฟได้ครับ เนโต้ให้เบก้าจ่ายมายาเมาก็ไปไม่ได้ครับฝากแบ็คเลยไปครับเบอร์นัว5 นาทีสุดท้ายก่อนทดเจ็บ บังไว้บังไว้บังไว้ บังไว้เลย บังไว้อย่าเสียนะลูกอย่าเสียนะอย่าเสียนะมึง <laughs> พาทัวร์หักเข้ากลางครับมาที่เบก้าให้ลูน่า ร้อนแล้วเป็นกูเป็นบียาแล้วเดี๋ยวกูร้อนแล้วเปโดซ่าครับ เปโดซ่าจะพาตัวไปริมเส้นไปมุมธงมุมธงไอชิบหายแล้วเบรกไม่อยู่โอ้เอาแต่ยังกลับมาเล่นได้ <laughs> เนโต้ยังไงโอ้ยเป็นเสียไปเสียครับเนโต้ชิบหายแล้วทด2 นาทีครับโอ้ยจะไอ้กูหน่อยก็ไม่ได้มาโว้สวยมากหัวทิ้งเลยลูกพ่อ แล้วก็เอ้ยหนึ่งเฮียเหลืออีก30 วิ โอ้ย ยังไง โอ้ยหูยดูหน้าสวยมากไปจ้า ยังไงฝังเลยหรือเปล่าโอ้โหแม่งเร็วเหลือเกินแต่ไม่ทันแล้วแหละไอ้หนุ่มเรียบร้อยครับ โอ้ยเกือบไป <laughs> โอ้เซบีย่าครับผมคว้าแชมป์โคปาเดเรได้สำเร็จครับเท่ากับว่าตอนนี้เหลือแค่ยูโรป้ากับลาลิก้าไม่ยูโรป้าแหม พูดเป็นลาง <laughs> ยูฟ่ากับลาลิก้านะครับทุกคนชูถ้วยกันครับทุกคนก่อนที่จะไปตึงมือกับบาเยิร์นกันต่อนะครับ มา โก ชู เบเบดหรือไงวะเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับ แชมป์โคปาเดเรของสเปนตกเป็นของเซบีย่าครับผม โอ้โหบาเด้ได้เข้ามาร่วมเฟรมไหมเนี่ยไม่ได้ห้ามนะเพราะว่าก็ยังไม่ได้ย้ายนี่ใช่ไหมมันก็มาฉลองกันได้นะใครเห็นหรือว่าสังเกตทันเนี่ยบอกผมหน่อยนะว่าบาเด้อยู่ไหน <laughs> ถ่ายรูปหมู่กันหน่อย แต่บาเด้มันหายจริงนะ หายเลยอ่ะไม่รู้แม่ง งอนหรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยทุกคนถ้วยนี้ถือว่าไม่ง่ายไม่ใช่ไม่ง่าย <laughs> ไม่ง่ายไม่ยากนะครับแล้วก็โชคดีด้วยที่คู่ชิงเราไม่ได้ตึงขนาดนั้นแต่ก็เกือบแตกเหมือนกันนะแต่เนโต้ผมว่าอาจจะต้องหาเรื่องด่าหน่อย humble หน่อย humble หน่อยโอ้โหดูดิพอคว้าแชมป์มากันปุ๊บเนี่ยมันเหลืองกันแบบอันนี้คือเหลืองสุดปอดเลยนะ <laughs> ฮาโต้เพิ่งมาแม่งก็เหลืองชิบหายแล้วกลายเป็นว่าได้แชมป์นี่กูต้องหาเรื่องด่าลูกทีมใช่ไหมเนี่ยแล้วมันไม่ฟังด้วย <laughs> ผมว่าแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะเพราะมันหมายความว่านัดหน้าซึ่งเป็นนัดที่เราก็ต้องเอาจริงเอาจังเหมือนกันเนี่ยกลายเป็นว่านักเตะมันจะมันเหลืองอ่ะ เขาเรียกว่า ไฟ มันมอดอ่ะใช่ไหมล่ะหลังจาก success มาแล้วโอ้โหดูน้องบ่าวเราครับแหมสีหน้าดูผ่องใสราศีจับสุดๆแต่ฮาโต้เนี่ยคิดว่ามันน่าจะโดนแบนเกมทางการด้วยป่ะแต่ต้องให้เครดิตเขานะเพราะถ้าลูกนั้นไม่ยอมตัดฟาวอ่ะผมว่าโดนว่ะถือว่าเป็นการเสียสละที่คุ้มค่าครับฮาโต้แต่ปัญหาคือเนี่ยคุณดูดิคือโปรแกรมการแข่งขันมันถี่มากเว้ยส่วนหนึ่งที่เราเห็นทีมตรงข้ามมันโหดๆกันน่ะหลักๆเลยนะคือมันเป็นเพราะเราฟิตไม่พอครับเราเลยตามเขาไม่ทันแล้วดูดิมีเวลาให้กูวัน2วันเงี้ยจะ recovery ยังไงทันครับและสภาพทีมผมตอนเนี้ยโอ้โหหลังจากเล่นนัดชิงมาต้องเปลี่ยนหลายตำแหน่งเลยว่ะเบก้าเนี่ยอาจจะต้องพักเลยเลกแรกกับบาเยิร์นน่าจะยังไม่ได้เล่นนะครับส่วนหน้าเป้าก็อ่ะ rotation กับโตโกบอยแล้วก็ลูปาเกียวก็ได้แต้วจะได้เก็บไว้เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อแต้วมันพร้อมนี่ว่ะเห็นหน้าส้มๆ <laughs> โอเคแต้วพร้อมงั้นลงเลยแต้วคงคิดในใจมันก็ส้มกันทั้งทีมอะแต่หน้าเปลี่ยนผมออก ริมเส้นซ้ายขวาจะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่พร้อมกันสักทีสำหรับปีกสองข้างเราซึ่งก็เป็นหัวใจหลักของแผนเราด้วยใช้เป็นคนเท่กับลูกปะเกียวสตาร์ตัวจริงแล้วกันโซเซนเตอร์เนี่ยโอ้ย ไม่มีทางเลือกว่ะมันโอ้โหทางไหนก็เละอะ คู่นี้ก็ได้วะก่อนที่จะไปลุยกันต่อผมมีเรื่องจะฝากครับทุกคนคือมีคนรู้จักผมอ่ะเขาใช้มีดโกนหนวดตัวเองแล้วเลือดมันออกเขาก็เลยไปลองใช้ไข่กูมิ่งดูปรากฏว่าไม่เจอปัญหาเรื่องมีดบาดแล้วซึ่งหลายๆคนก็ชอบตรงนี้นะครับแต่ผมจะมาบอกว่าอันนี้คือทางแบรนด์ฝากผมมานะคือถึงแม้ว่าตัวสินค้าจะมีนวัตกรรมที่ช่วยป้องกันมีดไม่ให้บาดหน้าเราเนี่ยแต่ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับบริเวณที่มันย่นๆเนี่ยดึงให้ตึงก่อนแล้วค่อยโกนจะปลอดภัยที่สุดใครที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยลองจัดไปใช้กันได้นะครับเพื่อที่จะได้ลดปัญหากลิ่นอับของน้องชายรู้สึกโล่งสบายแถมยังสามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกด้วยผลิตภัณฑ์อย่างไข่คลีนเซอร์ด้วยครับเรียกได้ว่าจัด2ผลิตภัณฑ์นี้ไปเนี่ยปัญหาเรื่องความหมักหมมและกลิ่นอับเนี่ยจะลดลงไปเยอะเลยครับถ้าใครสนใจก็กดที่ตะกร้าด้านล่างได้นะครับหรือจะรอโปรช่วงต้นเดือนหรือกลางเดือนก็ได้เขาจะมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆนะยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องเล็มขนและคลีนเซอร์ทำความสะอาดน้องชายไข่กรูมิ่งมาครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะครับเรามากันที่ถ้ำเสือนะครับผมหวังว่าผลการแข่งขันเกมนี้จะเป็นใจนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปเหนื่อยเลก2กันอีกนะครับโอ้โหแต่ดูจากความพร้อมของทีมแล้ว เอาจริงเสมอออกไปเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดละ11ตัวจริงของทางบาเยิร์นมิวนิกก็ตามนี้เลยนะครับผมฝั่งเราก็ดูไปแล้วเนาะประตูเบอร์นูโอเคซิวากอเลสกาไรเมอร์มูเซล่าดูเอโอลิเซ่โอซิมเฮนครับเซอร์ลอดข้างในไม่มีตัวโฉบครับให้มาที่เปโตซ่าแล้วเนโต้ฝากให้ไอ้หูลูกปะเกียวอะไรมึงเนี่ยแต่ยังได้อยู่ครับโคเท่อาบิยาให้ลูกปะเกียวลูกปะเกียวดึงฝากแทง จ่ายตบเอ้าโอ้โหล้ำหน้าโอเค โอเค ดีเปโตซ่าโอ้ยจับยาวชิบหายแล้วไลเมอร์ตัดได้ครับ บอลอยู่ที่มูเซล่ายาวมามูเซล่าโดนติดบล็อก โอซิเมนแทงมาโดนฮาโต้ซ้อนครับ ถือว่า รอดนะครับผมฮาโต้ไม่ได้โดนแบนร่วมนะตอนแรกนึกว่าแบบมันจะในเกมมันจะแบนไปด้วยนะครับคนเท่มีความเร็ว ให้แล้ววีดิญาแทงช่องนี้โอ้โห แต่ไม่ถึงครับ โอ้โห โดนอ่านไปแล้วไอ้หนูอ้าวดูเอครับ ดูเอยิงยัดติดเบิร์นสวยขว้างเร็วเลยครับผม โอ้โหไอ้ผมแม่งติดนิสัยขว้างเร็วมากเลยเพราะว่าเป็นคนชอบเล่น counter attack ไง ประตูรับบอลได้นี่คือจะขว้างอย่างเดียวนะครับโอ้ยจิ้มชิบหายแล้วโอ้โหลูกนี้ โอ้โห มันดึงหลอกซะเสียเลยว่ะ นึกว่ามันจะไปอีกทางครับ 1-0 เลยครับผมทางบาเยิร์นขึ้นนำครึ่งชั่วโมงแรกผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทางบาเยิร์นยังคงนำอยู่1ลูก ดูเอตกกลางมาแล้วเพื่อน บัง โอเค ระยะนี้ไม่มีปัญหาครับสำหรับลูคัสเบิร์นโอ้ ใจคอมึงจะเอาอย่างงี้เลยนี่แล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับโอ้โหวันนี้แต้วหายไปเลยว่ะ ทำไมวะทำไมแต้วเล่นไม่ออกวะแต่เราก็ไม่มีช่องแทงให้แต้วด้วยแหละ สวยโอ้ย บังโอ้โห อุ้ยแม่งรู้ไปซะหมด เอาคว้างไป คนเท่ รับเล่นได้ไหมไม่ได้อีกเอ้ย ไม่ใช่ว่าผมต้องเอาลูน่ากับยามา ลงสนามเหรอวะเนี่ยคือทีมเส้นทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับเอ้ยสวยจานอะไรอีกอะ อะไรอีก โอเคเนโต้ออกซ้ายไปคนเท่โชว์หน่อยดิ speed ทำอะไรได้บ้างทำ ไม่ได้เลยวะ <laughs> คนเท่แม่งต้อง super sub จริงๆโอลิเซ่ครับมาที่มูเซียล่าหมุนมาที่โอซิเมนวิกเตอร์โอซิเมนไหลมายามามูเซียล่า โอ้โดนแน่เรียบร้อย คือเซ็งเวลาแบบสมมติเราคุมกองหลังอีกตัวหนึ่งอยู่ อีกตัวหนึ่งที่เราไม่ได้คุมแม่งชอบแบบดันหลุดตำแหน่งพอเราจะเปลี่ยนกลับมาเล่นมันก็ไม่ทันแล้วผมเปลี่ยนเลย3คนนะครับไม่มีอะไรจะเสียละ โอ้โห อ่ะบอยยามาลูน่าสามประสานชุดใหม่ครับ สวย ลูน่าเอ้ยจานครับกระแทกขนาดนี้เหลืองโดนไป10 นาทีก่อนทดเจ็บครับ เลข2อาจจะต้องกลับไป4-3-3นะทุกคนไม่ก็ถ้า4-2-4มันจะเสี่ยงไปเปล่าวะ แต่ 4-4-1-1 นี้ไม่ได้แล้วทำเกมไม่ขึ้นเลยนะครับอาบิยาไม่มีช่องแทงเลย โยนมา โอ้ย สาดทิ้งเอ้าเฮ้ยอู้อย่าโดนลูก3นะมึงโอเคไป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  ควางมา สวยอย่ามาเกี่ยวเล่นได้อย่ามา แทงไปบอยเอาไม่ใช่อภิญาตครับ สวย อภิญาตพลิก มันล้ำหน้าว่ะกองหลังเช็คไลน์เกมนี้แม่งจืดสนิทเลยทุกคนเราทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับ 2-0 แบบนิ่มจัดโอ้โหแล้วซอนนึงมินยังไงเดวิสอันนี้สักลูกไป กูจะมาแพ้เกมศูนย์ได้ไงไปครับเนโต้มองแล้วมองแล้ว ปากบอยเกี่ยวเล่นเอ้าโตโก โตโกบอย เอายังได้อยู่ได้อยู่ ลูน่าฝากเนโต้พลิกแล้วยิง อยู่ไม่ได้ว่ะ โอ้โหจะไป เป็นภาคนี้เป็นภาคที่กูยิงชนเสาชนคานบ่อยมากเลยนะ <laughs> เอาจริง โอ้ทด2 นาทีครับแล้วจะโดนลูก3หรือเปล่าเซบีย่าโอลีเซ่โอลีเซ่มาแล้ว ไอ้เหี้ย part หน้าเราต้องเหนื่อยกันแล้วว่ะทุกคน เราต้องยิง2ลูกก่อนอีกแล้วว่ะเพื่อกลับเข้าสู่เกมโอ้ตายครับ แต่ถ้ามองในแง่ดีคือถ้าเป็นน็อกเอาท์เนี่ยเราตกรอบไปแล้วนะนี่ยังดีที่มีเลข2ให้แก้ตัวไอตอนที่เราเจอมิลานอ่ะที่เราโดนกดมาก่อนเลขแรกอ่ะอันนั้นเรายังพอแบบวัดได้บ้างนะ แต่เนี่ยคือเราโดนเขาอัดอย่างเดียวเลยนะครับตารางคะแนนก็เรายังนำมาดริดอยู่5คะแนนนะครับ ตอนเนี้ยผมอยากรู้อย่างเดียวเลยคือผมจะมีเวลาพักผ่อนบ้างหรือเปล่าไหนดูซิจบเกมบาเยิร์นมี1 2 3แล้วก็4วันแล้วก็พัก2วันเจอบาเยิร์นต่อโห เกลียดตารางแบบนี้ว่ะผมคิดว่า 5 วันก่อนไปเจอโอซาซูน่าเนี่ยเราต้องเรียกฟิตเรียกชาร์จนักเตะให้มันเต็มแล้วก็ส่งสำรองลงกับโอซาซูน่าอาจจะเสี่ยงหน่อยแต่มันต้องเสี่ยงครับเพราะว่าไม่งั้นเกมกับบาเยิร์นเนี่ยไม่ไหวแน่ๆ